น่ะได้น้องลอยนะ
น้องลอยพ่อ
เออคือว่าข่อยเห็นคลิป
เราหลังจากเราว่าเราไปเข้าห้องน้ำไปกับลูก บัดที่บัดจากหน้าเข้าห้องน้ำแล้วก็พอดีลูกมาก็เป็นวินเลยอะนะเออเป็นลม
เป็นลมบ่
เป็นลมสัก
เจ้าเคยไปตักน้ำ
ชักบ่
กลางคืนเคยไปบ่
สักกึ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 กคือหมูนั่นแหละ
เอ้า
เจ้าจะไปใกล้เด้อ
ข่อยเห็นข่อยตกใจว่าโอ้น้องลอยเป็นหยังข่อยว่า
แล้วจะไปใกล้สร้าง
บัดบ่าวบอสได้รถมาก็เด้อข่อยสิไปเบิ่งเด้อ
อันตรายเลย ตกลง โอ้
แม่น
ลอยน้ำเป็นอยู่บ่
เนาะบ่าวบอสเนาะ ไปบ่เอาบ่บ่าวบอสสิพาข่อยไปบ่ไปถามแล้วนู่นเราสิพาข่อยไปบ่
พอดีลูกเรา พาไปป่ะ
อันตรายใช่ไหม
เจ้าจะขี่นั้นอยู่บ่ขี่รถบ่าวบอสเหรอ
อ่า ให้ขี่แล้วอยู่ป่ะ
ลอยน้ำก็
ขี่ขี่ขี่
บ่สัญญาได้สัญญาก็บ่
โอ้
ใกล้สร้างใกล้โห้
จ้อยได้
สัญญา
มันยากได้หลาย
อืมเอามีแต่ว่าเราปลอดภัยเรา
ปลาครับ อันตราย
แม่นปลอดภัยแล้วดี
บอกของมือนี่
ต้อง
ขึ้นแล้ว
อ๋อดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องต้องระวังเนาะ
ระมัดระวังในการ ขี่ลุก ขี่ลงเรือลงอย่างก็ต้องคอยไปคอยมา
เราไม่ได้กินยานะมันก็
โอ้เราลืม
เราลืม
เพราะว่าเจ้าพลาดบานหนึ่งหรือว่า
อ๋อเป็นโรคประจำตัวบ่บ่จอย
แมน
ล่มเอียงมันสิ
เออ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 
มันเกิดขึ้นทุกเมื่อนะ
เออเออเออ
ต้องระมัดระวัง
ตอนนี้นะ
เอา
เด้อ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะฝากติดตามบ่าวโอลิแหน่เด้อพี่น้องเบิดสุปูสุคนเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะเอ้ย
เปิดภาพขึ้นมากะ
ตั้งแล้วสิสัมภาษณ์อยู่บ่
อยู่ที่เฮือนน้องตุ๊กครับ
ลูกมาแล้วกินแล้วถือรถ
ล้ำละห้าสิบพันนะ
ลูกมาแล้วถือน้อยอย่างเดียว
บ่แพงเพิ่นน่ะดอกค่ะ
ล้ำเท่าไหร่ครับ
อ่ะให้บอแพทย์กับเบาจอยสัมภาษณ์เลย
จุ๊บ จุ๊บแป้งนัวก็เอาแล้วลำหนึ่ง
จุบ จุบแป้งนัวถุงหนึงก็เอา
ว้า
นี่อย่ามา
เดี๋ยวให้พ่อแพทย์
ดูไปนัวถึงหนึ่งได้ทื่น
ลำหนึ่ง
สัมภาษณ์เลย
แล้วจ้ะ
ลำหนึ่งนะ
สาวพัน
ห้าพัน
สาวพัน
อืมห้าพันผู้ใดสิจุบแป้งนัว
อ๋อจ้ะ
โดยมันบดจุ๊บแป้งนัว
เออก็สาวพัน
เป็นว่า สูงน้อยแห้งอ่ะ
มันบ่มีอยู่บ้าน
เออ
ให้พ่อแพทย์สัมภาษณ์เลยเนาะ
อ่า
โน่มาแหละ
นอเท่าไหร่
อันละหาพัน
นอ
เออ
ให้เว่าไปนั่นเด้อนี่มีแนวหยอกพอแพ้อะไรนี่
เออ หยอกกะหลี
เราบ่ได้หยอกได้เราเว้าจริงได้
แม่นวะเออขี่มาให้แล้วบ่บอสจะได้โอ้ลมหนาวเลยเด้นี่เนาะหัวลมบ่หนาวออกเลย
พี่เอาให้เรา อืม เอ้าได้ยังมันต้อนน้องนี่
ได้นุ่ม
ขนม
นุขนมแล้วก็น้ำส้ม
อืม
นั่นเด้
บ่าวจอยได้น้ำส้มกับนมแพ็คหนึ่ง
โอ้
อย่าพัง
แล้วน้อยคอยได้สาบ่จ้อยบ่ซื้อวะ
โอ้ยบ่เว้าเลยนั่นเนาะน้อง
เรามาคนละเทื่อนะ
น้องอันตุ๊กติ๊ก
เราดึงกินแล้ว เราดึงกินเรื่อยๆหะนะ
โอ้เจ้าสิคิดกับน้ำลาวเท่าไหร่บัดนี้
เท่าไหร่
คิดเบิ่งเด้อ
อ่าจักหนอแล้วบัดนี้โอ้ยเจ้าหา
นับเบิ่งเด้อเด้
น่าเบิ่งเด้อ
แล้วมันสิไปหน่อยเรากินนะ
โอ้ดึงกินแล้วบ่นี่
ทำโนคุกเนาะ
เล่นจำหนูครับ ว่าว่าจะนิ่ง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
นี่ยัง ถามน้องก็ถามแล้วเด้อ
ยินดียินดีน้ำน้องกันแล้วน้องได้ลูกสาวน้องไงเนาะเห็นข้าวน้องเพิ่นได้ลูกสาว
ตะโพกตะโพก
ยินดียินดีดีใจน้ำอ่าติดต่อ
ได้กอดตรงไหนกอดคนนี้เนี่ยจ้ะ
บ่จอยนี่เนาะ
ไก่ยังขี้นี่นี่
เราแข้งนะบอกว่าเราแข้งผู้นั้นผู้นี้ก็หากอด
แพงบ่จอยดิ
เนี่ย
เดี๋ยวขี้ไก่ว่ะ
จักเคยเห็นอันผู้ใดเดินนำทางฮะเนาะ
อืม
อยู่ดงมาแง้วหั่นน่ะ
ตายอยู่ดอก
บ่อัน
คนคืออะไร
นั่งอยู่ผู้เดียว อยู่ทางเข้าโบสถ์
มึงไปชื่อเลยบ่
ฮะบ่
แต่เจ้าก็เมื่อแว่ชื่อนี้
นั่นแหละ
ให้ข้อยชื่อหยัง
อ้ออ้อแออยู่
เอ
ชื่อ
เขา
อ
ขนมมาแหละ
แล้วบ่เข้าในวัดแต่เขาเขานั่งสวดมนต์อยู่ในวัดผัดออกมากลางอยู่นอกรอแต่ขาเขาขามือเขาอะ
โอ้ก็คักคือกันได้
เออ ก็แม่แหล้วเนาะ มื้อนี่วันอาทิตย์เพิ่นเฮ็ด
อืม
เห็นวัด
เป็น
เพิ่นเอา
บ่
จั่งใด
ผ้าขาวผ้าน้ำลงอะนะ
โอ้แม่ว่าเราอยู่ปกตินี่บ่ได้อยู่ยากบ่น้องละหรือว่าแน่นท้องอิหยังบ่ได้นั่นปกติอยู่แล้ววะโอ้อะตอนนี้อาจสิไปผ่าท้องผ่าหยังกินหืดกินยาหั้นแหละเนาะบำรุงครรภ์
ยังบ่ได้ไปผาก
ฮะ
ยังบ่ได้ไปผาก
เอายังบ่ได้ไปผ่าซ้ำ
โดย
หกเดือนแล้ว
โดย
โอ้ เป็นจั่งใดคือบ่ไปผ่าน้องละในคลินิกแถวนี้เด้
มันบ่มี
อืม
อยู่เมืองรถไปผาก
ต้องไปผ่าอยู่ในโรงหมอ
โดย
โรงหมอเมืองเนาะ
โดยกระแพง
เออเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราไปผากไปหยังแล้วเรามาเบิ่งในคลินิกอิหยังก็ได้
ไป โดย ไป
เนาะบ่ดิ
ตายหลดรางพระกับบ่มีมีพอแพทย์
ไปปลูกอ้อยพัด
อืมยากไปรถรางพาหนะ
ได้แต่ซื้อเขาวซื้อน้ำคนละมื้อ
คะแนนเฮาไปกวดเบิ่งว่าเด็กน้อยแข็งแรงนะผากบ่ผากก็ได้เฮาเดือนคลอดแล้วก็ไป
บ่ได้อยู่ อยู่บ้านนี้ถ้าไปโปเบิ่งท้องแหละ
แพงบ่เราไปผาก
ก็บ่แพง
บ่แพงนะแต่
แต่ แพง
แพง
ว่า
ก็บ่แพงแต่ว่าเฮาต้องได้ไปตลอด
อยู่บ้าน
เอ่อ
แพง
บ่จอยนั่งคิดหยังเลยนี่
ไปทุกเดือนนะแต่ว่าต้องได้ไปทุกเดือนเจ้าสิยากอ่า
คิดหยังเลยนี่
คิดหยัง
รถรางพาหนะ
เป็นได้น้องลอยวันนี้
แต่ว่าไปตอนนั้นนี่สิประมาณอยู่3-40,000กีบนี่แหละ
บ่ขึ้นก็ได้น้อง
เพิ่นถาม
บ่แพงดอก
ลอยบ่สำบายบ่หั่นนะ
ยากนะ เพิ่นถามเดี๋ยวนี้นะเพิ่นถามหลาย
เออ ฉันว่าอะไรกันโอ้ย
หลาย หลายอย่างแบบเพิ่นถามใบโนครัวแล้วก็ใบง่ายมาบ้านนั่นบ้านนี่อะไรบ้าน
อ๋อ แม่นเราต้องมีสำมะโนครัวอิหยังหั้นล่ะ
บางทีละวิวก็บ่ได้นะ
โดย
เป็นหยัง
บางทีละวิวก็บ่ได้
มันแพง
อืม
เริ่ม
อยู่บ้าน
มาเบิ่งนะ
เรายากเนาะทางน้องนี่บ่ได้มีสำมะโนครัว
เริ่มไป ฟังเสียงปืนก็ออดแล้ว
โดย
โอ้
ไปสวัสดไปน้ำบ่ค่อยบ่
ไปแล้ว ไป
ไปไสน่ะชวนกันไปไสละ
ไปบ้านป้าออดไป
ไปบ้านป้าอ๊อด
แม่น
สีมากันนั่นคอยนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปบ่
มายังเว้าคืนเรียบร้อยยังบ่บ้านนํ
ไปไปทางไปแน่
กลับน้ำกลับไปเอาน้ำข่อยจะพาไปเอาอยู่นะ
อ่า
ไปไป
กลับบ่ค่ำก็ได้
โอ้ยบ่บอสจะจบช่วงข่อยนี่คะแนน
ไปเนี่ยนี่นะ
อยู่น้ำบ่ไก่นะข่อย
น้องตุ๊กขึ้นฮอดพ่อน้องแพทย์เหรอวะ
แม่นบ่
ทำเจ้าจะเอาเจ้าจะปิดเอาอะไรก็ปิดเอา
อยากให้พ่อแพทย์มาลิ้นน้ำ
คิดฮอดอ้ายอยู่บ่
มีบกระสอบเพื่อนกัน
เออบ่ได้มาแต่เหิงอ้ายก็
ยังบ่มีเอาไปซื้อเอา
เห็นแต่ว่าบอสเพิ่นมาเพิ่นชวนอยู่พี่น้องไงเนาะแต่ว่าเราบ่ได้มี
ว้ายกระสอบก็ยังให้กันซื้อกระสอบน้อยๆนึงก็ได้
โอกาสมาหั้นนะ
ใช่อย่างได้ก็
ก็เว้าอยู่เนาะบ่บอสเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นนั่งถามว่ามื้อน่ะ
บ่มาเทื่อเนาะ
มา มาก่อน
พอลูก
หกโมงเจ็ดโมงก็มื้อน่ะ
คิดว่ากุญแจ
เป็นเดือน
ม
รถใหญ่
แล้วพี่
บ่แม่นติ
าตัวมาแต่เลิกแท้น่ะ
เลย
หกโมงเจ็ดโมง
เมื่อใดสิไปเอารถใหญ่
มานั่งถามบ่าวก็ด้านมาอีหลีว่ะ
ถ้าพอลูกแพทย์ข่อยว่าพอลูกแพทย์บ่มาเทื่อแล้วไปใช้จังนานมาแท้
มาตัวหก
เพิ่นก็ลบขึ้นเมื่อบาดนี้บ่เห็น
แม่นบ่เพิ่นมาแต่เช้าแล้วเพิ่นก็ลบขึ้นเมื่อ
เลย ก่อนเพนเติบเพิ่นสิลบขึ้นเมื่อ
อ๋อตัว
เฮ็ดไปทั่วเนาะ
หน่อยอ่ะพี่น้องไงเนาะ
เพิ่นก็มานั่งเอ้าน้องถามว่าถามให้ว่าว่าถามโอ้น้องเพจ
โยนมาถ่าย
เลย
เออเพิ่นเพิ่นชวนอยู่แต่ว่าไอ้บ่ได้นั่นเนาะพี่น้องเอ้ยมีโอกาสหรือว่านั่นได้มาจักเทื่อจนว่ามื้อนี้ล่ะจนได้มา
แก ไปทางไหนวะ ไม่ได้เกี่ยวเขาบ่ฮะเออเออเออถามเลยเนาะ
ถามแล้วอ้ายน่ะเท่ากลับเมื่อพุ่นแหละจังสิได้เกี่ยว
กลับเมื่อขับ
เออ
ยังเจ้าคนเป็นกรรมบ่น้องแผ่นเอาไว้นี่
ไปจัก
แม่น
เฮ็ดทุกอย่างให้เนาะ
ยากแนวใด
มัดเอาละว่า
ฮะ
มัดเอา
มัดเอาให้ช้าแล้วเบาลิฮุบขึ้นใส่รถฮุบขึ้นใส่รถถอกลงลานรถไปไปหาอะไรมัดตามอันนั้นยังช้าล่ะ
ลานยัง บ่
ฮะ
บ่จ้าเดี๋ยวน้องไปจัน
ลานยัง
อืม
ลานเขา
เอามีบ่
โอ้เขาเขาแย่งเขาล้านน่ะเด้
มีบ่
ม
บ่เบา
ี
เออตายตายตาย
ปั้นและได้จักสอบฮะในนาฮะคือกล่องมักใหญ่ๆ
เอา มื้อนี้แล้วจะพาบ่าวจอยไปเบิ่ง
โอ
พาพ่อ
้
กินต้มไก่หน้าลุงเวียงว่าไปบ่
แพทย์ไปเบิ่งน้ำกัน พ่อแพทย์ก็ไปน้ำกันแล้ว
อ่า
บ่ไปก็ให้เราย่างเมื่อ
ให้เราอย่างเมื่อ
คนยาก
ว่าเจ้าจะว่าแล้วมาจ่อยเว้ย
โอ้ย ไปแป๊บเดียวเนาะบ่ได้ว่า
เอ้ย
แป๊บเพียงไปเบิดมื้อก็บ่
ไปเหิงไปเอาอันนั้นซื่อ
หมดมือแล้วมาจ่อย
ได้ยะ
ๆไปเอาอันนั้นซื่อๆ
โมเมน
เอา
บ่ไป
ก็มา
อันนั้นยังเจ้าต้องได้คนเข้าช่วยเบาลี่ได้จะ
แว่เอาอันนั้น
บ่ได้
ไปฮะ
โมเมน
บ่ได้ให้คน
แล้วแล้ว
จะพังแล้วนี่
บ่ได้ให้คน
ฮะ
ไปกินต้มเป็ดอำเภอเลยค่ะ มา
โอ้ได้กินอยู่ดอกเมื่อหาเรานะจักต้มเป็ดต้มไก่จักลาบซีนน่ะเราอ้ายจนเกรงใจพุ่นแหละเมื่อนะ
ลาบงัวบ่
แม่จักลาบงัวจักลาบ
ลาบงัวบ่
กินงัวได้ป่ะ
อีสัง จะบ่อยากเมื่อหาเราล่ะ
พ่อแพทย์มื้อใดซื้อลาบงัวจะค่อยกินนะ
เออมือใดมาแต่เช้าก่อนเนาะบ่จ้อย
มื้อมื้อนี้ปะ
เอาเลยกินตอนเที่ยงเนาะ
เช้าบ่เช้าก็บ่ยาก
น้ำเฮาน้ำเด้อ
ไปแวะกิน
ฮะ
เฮาก็อยากคือกันได้
น้ำมันแกงแห้งไปนะ
เออ
ฮะ
แม่กินอยู่แกงแฮดไป
โอ้ย
มันแห้ง
ถามน้องเพิ่นนี่นะเพิ่นจะว่าไปชวนคุยไป
ใช่ว่า
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
แม่นอลีโอย
โอ้เพิ่งบ่ได้น้องเพิ่นสิให้ตัดอันนี้ฮะ
เห็นไหม
แปลงทางก่อนเถอะ
เพลงทางก่อน
เลย
โอ้สมมุติว่าให้ตัดนี่ก็ทางอันเบาเบา
เนี่ยไปลงจองแล้วนะ
มันคาติดลมเสียงปืนอยู่เนาะ
เบาหยังเกาะผัวเจ้า
เออ
เบา
ใส่
เบาไซเออ
เลย
ทางเบาไซเพิ่นก็คือสิตัดอ้อยนะเนาะ
ไปปลูกอ้อยคือเก่า
ปลูกคือเก่ายามตัดก็ปลูก
เลย
โอ้ยันว่าเพิ่นตัดอยู่ใกล้บ้านเจ้าของเด้
พอรู้แพทย์ก็แต่งตัวล่อให้มันสิไปใช้นี่
แต่งตัวรอบ่
อืม
โอ้ขอบคุณขอบคุณ เสือบริษัทส่งบริษัทก็ว่ารอเฮ้ยเนาะน้องตุ๊ก
หัวนั่นเลย
ว่าเด้ไผนะ ว่าเมื่อนั้นว่าน้ำมันก็ต้องอาบว่ะ
เออ
ส่งส่งเสือกบ่ต้องซักว่ะ
เออ
อืมไผบ่คำไผบ่
อย่าแม่น
โอ
แล้วเราส่งส่งเสือกบ่ต้องซักเพิ่นว่ะ
้ เพิ่นเว้าบ่ บ่ต้องอาบบ่แม่นคนสกปรกบ่สิอาบน้ำคุมื้อแม่นแบบนี้บ่เพิ่นเว้านะ
เลย ว่าว่าเพิ่นว่า
เออเบาแอน
โดย
เนาะ
เออ
คนหล่อมามาจะเกิดเพิ่นว่ะ
เพิ่นเว้านะ
โดย
อ๋อเพิ่นย้องเพิ่นเองบ่
โดย
โอ้ยอ้ายอยู่เด้เนาะสิได้อั่น <laughs> สิได้เว้าหยอกเพิ่นอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าย
ส่งเสื้อนี้บ่ต้องยากซักบ่ต้องต้องเปลืองน้ำเปลืองไฟอยู่นะ
แต่ได้ไปอัน
อื
ทายชาวใบพุทธิโลนัดกันอยู่ได้มานี่
ม เป็นไดอัน อันนี้ยังบ่ได้แกะอันศพมันออกเลยถุงมันออกเลยเนาะ
ฮะ โอ้ย
เลย
แต่มันเปื้อนเนาะ
ยังยังบ่ได้ใส่จักเทื่อ
เฮ้ยมาอีกแล้วว่าเยอะ
ยังบ่ได้ใส่ซ้ำ
เลย
อืมใส่เลยเป็นไดหมุนเลยมันคุกเคียกคุกเคียกเลยนี่วะ
ว้า
มันจังบ่เปื้อนง่ายเด้นี่
เอา เอาไว้ยามเกิดลูก
โอ้เอาไว้ยามเกิดลูกใส่แล้วแหละแม่มันสิขาดง่ายเนาะ
และหลายๆคนเพิ่นว่า
บ่เจ้าบ่บ่เฮ็ดหยังนะ
มันยังไม่ใส่
เอาลูกแม่เสือยังยาวนี่เนาะ
เนาะ บ่บ่เฮ็ดหยังวะหึ
ขี้ไก่แจ็คเอามาใส่หลังว่าเลย
แม่นบ่เราคนมักหยอกเนาะ
หน่อย
อืม
มาเมื่อนั้นเด้
ผู้ใด
มาบอส
เพิ่นว่าจั่งใด
ว่าอะไร
มาแล้วก็โอ้ปากโอ้โหยังมือนะ
บ่ปาก
เพิ่นเมื่อยจากน้องว่า
โอ
เหงาบ่
้
บ้าเลยแหละบ่ปากบ่ว่าอย่างอื่นอ่ะ
เหงาบ่เจ้าเห็นบ่
ถามบ่าวตี้กะเงาบอกคนเดียวเนาะ
ว่าผู้เดียวเนาะ
เออพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกะ
เงียนน้องตุ๊กบ่
เพิ่นถามน้องเลยน้องน้องตอบเพิ่นกะแล้วก็โอ้ย
เออ
เยอะเลย
โดยโดย
แล้วก็เอ้ยให้หน่อยน้องแม่ไปซักเครื่องให้หน่อยน้องไปเอาแป้งนัวมาเฮ็ดกินเพิ่นกับเพิ่นไปวิ่นน้ำน้องอย่างน้องว่ามื้อนั้นน่ะ
เออ เราคุยเก่งเนาะพี่น้องเอ้ยน้องตุ๊กเราเว้าเก่งนะ
เก่งไง
คุยเก่งคุยเก่ง
เห็นพ่อลูกแพทย์แล้วว่าเก่งเนาะเจ้าขึ้นฮอดพ่อลูกแพทย์อหลีอันนี้
เออ
เออ
เราก็คิดฮอดหมดซุคนนั่นแหล้วผู้ใดบ่ได้มาเราก็ตามหา
เขาถามน้องคอยอยู่พ่อลูกแพทย์ไปไสก็บ่มามาวะ
แม่นบ่โอ้ยดีใจดีใจจังนะ
อืม เมื่อพ่อแพทย์
ที่คิดเห็นอ้าย
หนวดยาวๆนั่นน่ะ
บายหัวเนี่ยเด้อสิลกผมงอกเส้นนี้เอากันมัน
บ่ลบนะบ่บ่
โอ้ย เจ้าสิแพงไว้เฮ็ดหยัง
เออ
คนเฒ่าแฮงแล้วก็ได้เอา
ถามว่าทุกคนแหละไหม
ผมขาว
อืม
อืมเส้นหนึ่ง
บ่ได้เส้นหนึ่งแล้วคนโลกมันจะบางพุ่นแล้ว
โอ้ยน้องตุ๊กหัว พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะบ่จ้อยบ่จ้อยนะบ่งอกเขาค่อยกูมือนี่
อืม
ผมลำได้บ่จอยฮะลำ
เออ
ปล่อยผมดำอยู่แล้ว
อุ้มทุ่ม เอ้า
ตามบ่จ้อยด้วย
ค่อยสิได้จบคลิปลงก่อนเด้อ
เป็นอะไรคือบ่ไปหา
อย่าพอจบนะ
บัดนี้เด้อยืดยาวพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย
ไปไปจบคลิปเราพากันไปหาน้องอันใบนะ
เอาจะได้กันเนาะพี่น้องเอ้ยกะสิได้ไปพุ่นต่อจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอีกคือเก่าพี่น้อง
นัดนัดก็ไม่เทิดว่าสิไปอันพุทธกิโล
มาหาน้องตุ๊กมานี่เนาะ
เดี๋ยวน้องวัดไปเมื่อคนเข้าเมื่อเข้ารถทำกันบัด
อ่ามาเล่นน้ำน้องเพิ่นอ่ามายินดีน้ำน้องเพิ่นได้
ไปไปถ่ายคลิปก่อนนะจะสอง
ค
ลูกสาวพี่น้องเอ้ย
สามคลิป
ำ
เนาะ
เดี๋ยวนี้จักโมง
เพิ่นปั้นแล้ว
เอา
เข้านะ
พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ซื้อนม
โทรโทรมาแหละ
โยมันจะปั้นตอนเที่ยงเลย
มาให้น้องเพิ่นแพ็คหนึ่งกับขนมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปสามมือกับมือ
พอเรา
กับเป็นเงินของ
กายกลับเลยมือใหม่จึงไปเนาะ
เอื้อยจูลี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่พ่อน้องแพทย์ซื้อมานี่
อ่ามือไม้ใส่
เขาจะแก้ไปหกสีมันได้รถหนึ่งก้อนไปสีเบิ้ลหัก
ก็ได้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กลับกันเด้อน้องหลาเด้อ
โอ้ยสบายดี
บ่แม่นเอาไปขายบ่
สบายดีเอาพี่น้องเอ้ยจะได้
บ่ขายแล้วเนาะ
ขาย
ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ
ไว้กิน
เอา
ไปไป
หน่อยเวลา
ไปเมื่อเอามากนะไปเมื่อปิดเอาเองจะอยากได้ถ่ายปิดเอา
เมื่อพร้อมกันเดี๋ยวนี้นะ
หมากยัง
หมักไข่เน่าเอาเอาเดี๋ยวจะเอาเงินให้น้องตุ๊กกด
ไปไป โอเค
อิหยังหมาก
ชาพัน
สบายดีเด้อน้องตุ๊ก
โดยสบายดี
เอาน้องตุ๊กขนมนี่
โอ้ย
สิบพัน
ขนมบาจ้อยอันนี้
ชาพันเลยชาพัน
มันบ่คือนะบ่าว
อันนี้ขนมพ่อลูกแพทย์
ให้ชาพันก่อนนี่ไอ้ให้เงินชาพันไปซื้อเป็นนัว
นะ
เลย
เด้อ
เอา
ใจเด้อ
พอจะรวดถุงน้อยแหง
เหลือแล้ว
พอละ
เนาะ
ซื้อแพบก็ได้บอกเรานะ
คือแพบได้สะ
ไปไปไปเอามางานอะไรกับมึงอะ
ไปใช่ไป
เขา เขาสิมึงอะไร
หมากยังล่ะ
ป่าโอ้ยลมพัด
เปิดห้อยพลมพัดวูอีกหรือว่าได้เนี่ย
เดี๋ยวเนาะ
บ่เบา
ฮะ
หมากยัง
มาไข่เน่า
ลมพัดหูอีกแล้ว
สบายดี
มันกินได้บ่
บ่สิเอามือต้มเฮ็ดทางยา
ทายอีกหรือว่าได้เนี่ย
เออหมากไข่เน่า
งอลมพัด ป่า
เออ
คือไดวะ
อ้อยคักกะหลี
ลมพัดขาวดอก
โอ
อืม้
ตอนแสงแดดอ่อน
คือห้องเพลงม่วนแถวเบาลิ
ทำสบาย
คนรอเนาะ
เอ
ทำสบายเด้
อเตอซ้ำชาวใบ
ว่าดอกเบาลีกก็คักกว่าเราอยู่ดอก
เจ้าเห็นอยู่ว่า อันคลิปชาวใบนะที่มีอาจารย์มาแต่งเพลงให้เรานะ
ไม่ใช่
จะไป
ในคลิปมาแล้วที่บ่อน้อยลง
เปิดกัน
สัมภาษณ์ว่าจ้อยรุ่นลงลอย่นะ
บ
ฮะเออค่อยกัน
แล้วจะสัมภาษณ์ว่า
บ่แดดอ่อนแล้วป่านนี้นะ
ฮะ
แดดแก่แล้ว
น้องตุ๊กเห็นว่าคลิปน้องลอยนะ
แม่นบ่
เห็น
ว่าเพิ่น
ถามหมอจ้อยเด้อแล้วเราเป็นอะไรหาอากาศ
เราเป็นคืออะไร
หืม
ภาพอะไรอยู่
อาการแล้วว่า
เลย
เราก็เป็นโรคประจำตัวแล้ว
เป็นแต่ตกใจเนาะน้องตุ้งเนาะ
เราล่มกับทั้งยืน
ลมในกลางป่านะเจ้าเห็นบ่คลิปนะ
เจ้าจะเมื่อเอาหรือว่าปลาจอยไม่เอาแล้วไม่เอาได้
อยากกินเพื่อนเบิดบ่
อีหลีนี่แล้ว
คือว่าบ่
ไม่เอาเอาลายไปแล้วก็ได้แต่เจ้านะ
หมอจ้อยน้องถาม
ฮะ
อยากกินเพื่อนเบิดบ่
ผันลืมกินยา
โอ้ยลืมกินเลย
เจ้าได้กินยายันบัดโรคบ้าหมู
อืม ต้องกินตลอด ถ้าขาด
อันโรคอันนั้นเด้โรคแบบบ่มีเงินใช้เงินจ่ายไงเด้ต้องกินยาแบบ
อืม
แบบนั้นนะ
ต้องต้องหาได้แบบนี้
บอกว่าบ่จ้อยอยู่ในนั้นฮะบ่บ่จ้อยแล้วว่าไผก็เลยขี่รถตนห่วยนะ
ตอน
ที่ก็ด้วย
ขี่รถแล้วไปว่ะไปบ่ห้ามดอกไปว่ะ
บ่าวนง
อือฮะ
น้องมิกแอเด
บ่าวนงเรา เราเครียดแห้งที่ว่าสาวพรวิไลเว้าเราเว้าแบบนั้น
น้องมิกเพิ่นก็เคยเป็นคือกันนะนะ
เอาไปไหน
ว่าว่ามาถ่ายแล้วบ่มีหยังให้แล้ว
ไผว่าชาวพรวิไลนะ
หาบ่สาวพรวิไลถามแล้วว่ามาถ่ายเรื่อยๆบ่มีหยังให้แล้วหรอวะ
อืมพี่น้องเอ้ย โอ
บ่าวนงเข้ามาสองเทื่อเองหรอวะบ่าวนงยังบ่มีหยังให้
้ โอ้บัดนี้เราเราเลยเครียดบ่บ่จอย
เออสาวพรวิไลก็เว้าหลายอย่างหั่นแหละ
โอ
จะจะไปท่ายบ่ชาวบ้านหน่วยไรนะ
เครียดแล้ว
ยังบ่ได้ไฟ
เจ้าก็สอนแล้วแน่บ่แม่นท่ายแล้วสิได้รูดเนาะ
แม่น
แม่นสิบ่ให้โอกาสกันนี่ดิฉันบ่อยากให้ท่ายแต่แรกก็บ่ต้องให้ท่ายนะ
โอ้
เออก็ยัง
นี่นี่
เอาน้องตุ๊กเนาะ
บ่ได้ครับ
ต้องร้องเพลงใส่
แม่นบ่
เอ้
เพิ่นว่าให้คอประกาศเดเด้อคือนี่เพิ่นก็ยานเนาะ
ยเนาะ ห้องห้องห้องเป็นบ่
เดเดเด
ไปไปดิไปรถ
ลองอยู่
ไป
อย่า
ลองห้องมึงดู
ทำไมนะ
พาไปนะ ถ้าไปพร้อมกันห่วย
จับไว้ไว้จอยคอยสิสัมภาษณ์
บ้า
จะบ่จ้อยนี่สิจับได้
โวย
เออ
หมู่ได้สิจับบ่จ้อย
เบิ่งเบิ่งอย่าเฮ็ดสิไปอันเบิ่งพอลูกแพทย์ดีนะ
อะ
บ่แพทย์บ่ได้ชนน้ำหมู่ได้เดี๋ยวนี้
เพลงตัวให้คอประกาศเดเด้อ
เพิ่น บ่ซื้ออยู่ลาวงัวจะกิน
บ่
คง
หรือวะ
เบิดแล้ว
โชคดีว่ะ
อย่ามาจูจิจูจิที่นี่ได้
ห้องเพลงม่วนน่ะลีเนาะน้องตุกเนาะ
เด้อ
เพลงหยังจะห้องเป็น
เอาบ่อ้อยนี่จะเอาให้
หึ
งามซ้ำเขาเที่ยวมาปากแดงแดง
โอ้ย ยามทุ่มเสาและสาวเจ้าปากแดงแด
เอ
ง
โอ
าเป็นก็พอลูกแพทย์แล้วเนาะ
้ เป็นเป็นเป็นอ่าชาวใบเราก็เป็นคือกันในเพลงนี้ฮะเราห้องม่วนเจ้าเคย
กับ
โอ้ย
เคยเบิ่งคลิปเราอยู่บ่
เด้อ
นั่นยัง จบคิดว่า
เออสิจบคลิป
อย่าเพิ่งจบ
เอ
กระดักกระโดอะไรก็ได้
นะ
อ
โอ้
ตีกันแล้วนะ
ย
น้อง
ถ่ายแป๊บเดียวจะจบเลย
เอ่อ
เอาแพทย์กิน
น้องตุ๊ก
ถ่ายจบพร้อม
มาไหม
ติ๊กหึโอ้ยข้อยบ่กินแล้ว
กัน
หัวมันกระตุก
เออน้องตุ๊กติ๊กพี่น้องเอ้ยเนาะ
เงินเงินนี้สิสิไปซื้อปลาทู
สิซื้อหยัง ซื้อปลาทูมีกับข้าวกินแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มีกับข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ ไปเอาเงินให้แล้วเราจะไปซื้อปลาทูเห็นบ่
ปลาทูสองหาพัน
เออ
เจ้าก็ซื้อสิพันก็ได้ได้ละ
หอม
บ่มี
สองตัว
กุ้มๆพอแผ่นเฮ็ดผู้บ่าวแห้งขมือนี่เมีย
สองตัว
อยู่
บ่ให้บ่อันน่ะ
โอ้ ยบ่บอด
อยู่บ้านนี่บ่มีสิบพันได้
โอ้ย
มันบ่
มีแต่เศร้าหา
แหน่เพิ่นเพิ่นอยู่ใกล้ข้อยน่ะกุยแฮงเพิ่นว่าน่ะเดี๋ยวเว้าใส่
ตุยแห้งบ่ อาบน้ำแน่เอ๊ะ
กล่าวเลยเลยอยู่ดอกเนาะ
เว้ย
ติดบ่เทิดหลายมาไปอยู่น้ำบ่เทิดหึงเลย
ไปอยู่ธรรมเทิดติดบ่เทิดล่ะ
แม่นบ่เนาะ
ประจานไว้เมื่อเอาคอยจะพาไปเอาเอาดีเลย
เมื่อถ่ายแล้วก่อน
ย่านได้คนเข้าคอยบ่ได้ให้คนมันแล้วแล้วคนเข้านะ
ข่อยบริยานปานนั้นหรอกสิพาแฟนเมื่อนี่
เมื่อหากินข้าวกินน้ำอยู่เถียงนาเลย
คนหน้าผากหลายพอลูกแพทย์ใช่บ่
หาต้มไก่กินตัวใหญ่เนาะ
บ่ได้อัน
คือดอก
ไปเลยยัง
แต่กี้แต่ก่อนน่ะเพิ่นจ้อตาซ้ำ
พอตาตั้มไปได
เอ้าผลหน้าผากหลาย
พาพอลูกพอแผนเมื่ออะไรกันเที่ยวออกมาพามันไปถ่ายคลิปต่อ
ข่อยเป็นหน้าผากน้อยแห้งข่อยครับ
เนาะพอลูกแผนเนาะ
ไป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 
โมเมน
ค่อยจบคลิปก่อน
ไป
ถ่ายแล้วแล้ว
เอา
เป็นยังไง
เข้าไปเอาแล้วก็มาออกมาแล้วก็ไปถ่ายคลิปต่อเอาก็ได้
มามา
บ่ได้
แม่เข้าไปเอาแล้วกินข้าวกินน้ำเนาะ
เนาะ
อืม
เนาะ
ไปถ่ายคลิปต่อได้
โอ้ย
ไปท่าอยู่ใช้อะไร
ซุมื้อนี่แบบเฮ็ดหยังแน่น้องล่ะ
ครับมันอยากไปทางใดก็แล้วแต่มันแล้ว
แบบว่า ชีวิตประจำวันเองพักผ่อนบ่
น้องนะ
ถ่ายแล้ว
ตอนหยังตอนเว้นตอนหยัง
เป็นไดรถพอลูกแผ่นนะแต่งแล้วหรอบ่
กาก
ยังอยู่ใด
คอยบอกให้เอาคนแข้งบ่าวบอสไปแช่น้ำกินเหรอ
เราเตะอ้อยกันที่ฮักเลยนะ
เออแม่นอยู่
อ้าว
ใช่
พอดีบ่
หมูเบิ่งหมูออกรถใหญ่แหละตัวเองรถยังแปลงได้แล้วอยู่
น้องนะว่าคู่
มีแป้งยังบ่แล้วช้ำรถตัวเองนะ
เออ
ผู้ละมือนะ
น้อยใจวะ
เออสอง
สักเครื่อง
เมื่อใดจะไปเอานะ
คันแล้วบ่บดนะเว็บ125
เมื่อใดไปเอานะ
รถใหญ่อีก
เป็นยัง
เลือกไปอีก
วันที่คำหนึ่งไปนัดเพิ่นล่ะ
ว่าตัวเอง
โทรมาบอกหน่อยเด้อ
รถจักรแปลงยังบ่แล้วอยู่
เฮ้ย
อุกอยู่ข้อย
โทรมาบอกหน่อยได้
ว้าวให้กันยาว
ค่าคอมนะค่อย บอกให้อยู่แล้วผู้ละพันนะ
ครับ ตัวละห้าร้อยบาท
ตามตกลงกันแล้วน้องประจอย
บอกกันยังได้บาท
เนาะน้องหล่ะ
นี่ยูทูบเลยจ้ะ
สิคุยน้องหล่ะอยู่บ่บ่ได้นั่น
ไอ้นั่นเนี่ยได้
เจ้าน้อย
น้องแพทย์ค่อย
เจ้าน้อยน้อง
ยังบุพอวางดาวอยู่หาหมื่นจะยืมพ่อลูกแพทย์ใช่
อย่าเราช่วงนี้ยังมาให้
บอกอันนั้นได้ไหม
บ่
เจ้าน้อยพ่อลูกแพทย์ก็ว่าว่าน้องตุ๊กร้องเพลงม่วนคือจะใบแล้วนี่เนาะ
เออเว้าแหละ
บ่ดอก
บ่แล้วยังบ่
เว้าแหละ
บ่บ่บ่
ได้ว่าบ่ถามเพิ่นดู
ข้อยยังบ่ได้เว้าเว้าเลยเทื่อหนึ่ง
อืมอย่าเว้า
เอ้ยเนาะ
เฉพาะ FC เพิ่นยังว่า
บ่ได้อันนั้นบ่น้องหล่ะ
เอาสบายไปอยู่น้ำว่ะ
เอ้ยอย่าว่า
บอกพ่อลูกแพทย์ว่า
น้องหล่ะบ่ได้ลงไปดินเฮือนเฮือนปู่บ่
ดูน้ำนะนะเทิดก็ให้แล้วเนาะ
ไปไปยัง
เราบ่อยู่สบายเราบ่อยู่น้ำไผ่
บ่ได้ลงช่วงนี้เนาะ อื
นอกจากไอ้เทิดนะ
ม
ไปเผาเกะตัดเข้ากันเนาะ
อืมฉะนั้นเราหักแพงไอ้เทิด
ให้พ่อเพชรชวนสาวใบ
เจ้างงบ่น้องหล่ะ
เมื่อเกี่ยวเขากับไอเทิด
เจ้างงบ่เนี่ยแต่เพิ่นจะคุยกันหยังเดี๋ยวนี้นะ
ไม่คุยกันยังวะ
จะได้จบคลิปลงแล้วไปก็ได้
อย่าพาจอบนะ
ฮอดทอมฮอดยังละบาทนี่
ยามกลางคืนนี่บ่หนาวบ่เนาะ
บ่
งามจัง
พันบาทพันบาทอีหยัง
ของคอยคือหา
เว้า
ของคอยคือหา
พอลูกแพทย์เราสิโจมเข้าไปขายให้ได้เงินพันบาทปีนี้นั่น
โอ้ย
ได้เอา
บ่น้องล่ะนอนกลางคืนนี่บ่ได้หนาวบ่
บ่
ยังบ่ทันฮอดยาม
อืมอย่าว่า
เอา
หนาว
อย่าบ่ฮอดยามหนาวเนาะ
แบกน้องไงเด้อ
เด้ยเด้ยเด้ย
อย่าลืมได้
เอาโอเคบัดนี้เบาลิสิจบคลิปคลิปก่อนได้บ่บ่ได้
จบคลิปคือกันแล้วไปก็ได้
นี่นะพี่น้องเบาจะเป็นไดน้องลอยนะ
อ่า
น้องลอยเป็นลม
เป็นลม
แม่นหลังจากไปเข้าห้องน้ำแล้วบ่ฮู้ว่าลุกมาแล้วจักเป็นแนวใด
ห่วย
ตกลอง
เอาแล้วเราเป็นแบบ
ฟังข่าวพี่
เรา
เราเป็นพยาธิเดิม
น้อง
อ๋อบ่ได้อันตรายวะ
ห่วยคันบ่ค่า
ถ้าเจ้าเห็นบ่
อ่าอันนั้นน่ะกระทกน้ำตายแล้ว
เออ
วายดอกว่าเป็นตาย้านแท้บ่จ้อย
เอาเราบนใกล้ของน้ำเลย
คันใกล้น้ำมันตกน้ำเลย
เออ คันว่าบ่ลูกรับบ่ห้องน่ะคือว่า
บ่เห็นพระเจ้านะ
เออ
เป็นตาย้านบ่น้องล่ะ
คันเราไปผู้เดียวน่ะ
น้องตุ๊ก
ป๊อดเถอะ
เออจะไปใกล้น้ำสางเด้อน้องตุ๊ก
เอาพี่น้องเนาะ เบาลีจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย